สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่ดินทำเลดีค่ะทุกท่านราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ แต่ก็ยังเป็นราคาจากเจ้าของโดยตรงค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 3 งาน 20 ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง 17 เมตร ข้างหลังกว้าง 21 เมตรนะคะ เจ้าของขายเอง เป็นที่ดินใจกลางตัวเมืองขอนแก่นนะคะ อยู่ติดกับแฟรี่ถนนหน้าเมืองซอย 11 ค่ะ ใกล้กับคอนโด G9 โรงแรมนนทรีปาร์คนะคะ โรงแรมธนทรัพย์ ตรงข้ามกันนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าหลาย ๆ แห่งด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่ดินใจกลางเมืองนะคะ สามารถที่จะประกอบเป็นธุรกิจต่างๆนะคะ ท่านจะเปิดเป็นโรงแรมก็ได้นะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 12 ล้านบาทนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ JK Note ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมพื้นที่นะคะ เนื่องจาก JK Note ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ